ลำดับที่ 34 ขายทอดตลาดหุ้นโดยปลอดการจำนำค่ะ คดีของศาลล้มละลายกลาง คดีหมายเลขแดงที่ลลิง 6282/2563 ระหว่างนายณัฐพล ตีระยะพันธ์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายภัทรชัยหรือพัชชัยเรือนสิทธิ์จำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทยูนิซิตี้อินเตอร์เนชั่นแนลอินคอร์ปอเรชั่นจำกัดผู้รับจำนำเจ้าหนี้รายที่ 6 หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ มานะคะ บัตรหมายสีเหลืองหมายเลข 0001 ค่ะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ
ลำดับที่
ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อยู่ที่ 29,370,000 บาทค่ะ
ลำดับที่ 34 นะครับ เป็นหุ้นสามัญนะครับ ราคาเริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่ 20,560,000 บาทนะครับ เพิ่มราคาครั้งละไม่น้อยกว่า 200,000 บาท วางหลักประกัน 2,500,000 บาทนะครับ ผู้มีสิทธิ์หักส่วนได้วางหลักประกันที่ 1,469,000 บาท ท่านใดสนใจเชิญยกป้ายได้เลยครับ มีนะครับ 0001 นะครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายนะคะ เป็นหุ้นสามัญของบริษัท MLP Property จำกัด หมายเลขหุ้นหมายเลขที่ 5885 ถึง 9800 จำนวน 3,916 หุ้นค่ะ
0001 นี่คือบริษัท Unicity ใช่ไหมครับ ใช้สิทธิ์หักส่วนได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0001 นะครับ ราคาอยู่ที่ 20,560,000 บาทนะครับ เป็นราคาเริ่มต้นและเป็นราคาที่สมควรขายแล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ 0001 เป็นผู้รับราคานะครับ มีท่านใดราคาสูงกว่านี้ไหมครับ มีไหมครับ เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า 200,000 บาทนะครับ มีไหมครับ 20,560,000 บาท 1 20,560,000 บาท 1 20,560,000 บาท 1 20,560,000 บาท 2 20,560,000 บาท 2 20,560,000 บาท 2 ราคาอยู่ที่ 0001 นะครับ มีท่านใดราคาสูงกว่านี้ไหมครับ มีไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับ 20,560,000 บาท 3จองเขาไม่ขายราคา 20,560,000 บาท ให้ป้ายได้ที่ 0001 ครับ